สวัสดีค่ะพบกับพวกเราครอบครัวนักตกปลาวันนี้เราก็มาตกปลากันที่อ่างเก็บน้ำห้วยซันค่ะ ลำไม้นี้ก็อยู่ที่อำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลค่ะ หมายนี้เราก็ไม่มากันนานแล้วเนาะพ่อน่าจะประมาณสามเดือน
ใช่
ตั้งแต่น้ำยังขึ้นตอนนี้น้ำ เริ่มลดแล้วค่ะ วันนี้น้าฝนก็จะเดินตีริมฝั่งเหมือนเดิมเดี๋ยวลอง เดินตีปลาช่อนดู สำหรับน้าใหม่ก็ลงเรือคายักเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวไปติดตามชมผลงานของพวกเราได้เลยค่ะไปกันเลย
อืม ชะโดป๊อก มานี่ อย่าดิ้นอย่าดิ้นเดี๋ยวปากฉีก นั่นไงติดขอบปาก โอเคฮะ ตามล่าแต้มต่อไปกัน
โอ้ปลาอะไร ปลาอะไรจ๊ะ ปลาหิ่ง นี่ตัวเล็กก็นับ โอ้ นี่ค่ะ
ครับตอนนี้ก็ เที่ยงยี่สิบนาทีครับ พระสายคะ บ๊ายบายลูก ก็กลับขึ้นมาบนฝั่ง กินข้าวเที่ยงพักกินข้าวเที่ยงกันก่อนครับ กับข้าวเที่ยงวันนี้ก็กะเพราหมูครับ ของน้าฝนอะไร
ข้าวผัดปลาหมึกค่ะ
ข้าวผัดปลาหมึก
กินกับฟ้าใส
เนี่ยก็นั่งกินกันใต้ต้นไม้ เรือก็ จอดไว้นู่น
ที่แบบนี้ลมค่อยนะ
อ่าพอขึ้นมาแล้วไม่มีลม
เออพอขึ้นมาไม่มีลม
พอลงเรือนี่ยังกับคาถาเรียกลม เดี๋ยวช่วงบ่ายไปลุยกันต่อครับตอนนี้เดี๋ยวพักกินข้าวเที่ยงกันแป๊บหนึ่งครับผม กัดยังไงของมือ โอ้ตามมาถึงเรืออีก ตัวนี้ นี่ไง ขอบปากแล้ว มาตักซะดีๆเออ มาแล้วโชคดีเอาสวิงมาด้วย เฮ้ย ชะโดห้วยซันนั่นไงหลุดพอดีนึกแล้วเชียว หลุดไหมหลุดแล้ว ปากฉีกเลย เดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับ ตามชมแต้มต่อไปครับผม แม่งกัดผิด โอ้ยชีวิตพันไกลอีก แหมโลนเลยเมื่อกี้ โอ้ยอีก โอ้ตัวใหญ่ด้วย เห็นเรือแล้วมั้ง อืมอยู่แล้วมึง ออกมา ออกมานี่ อือหือ โอ้โหดึงเบรกออกอือหือ อ๋อนี่มึงจะไปไหน อือ โอ้โห โอ้โหขาดช็อก โอ้โหแม่งยังกระท่อนซุงเมื่อกี้ อือหือช็อคสี่สิบปอนด์ โยโซริโอ้โหดูครับ ดูเป็นรอยสากเลย ฟันมันคมมาก อือหือเหยื่อติดปากไปเลย โอ้ โหโคตรเสียดายเลยตอนนี้ ห้าโลน่าจะมีนะเมื่อกี้ ขนาดมองจากในเรือนะขนาดมันอยู่ในน้ำยังใหญ่ขนาดนั้น โอ้โหไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่า ตอนนี้มันอยู่ในน้ำ เบรกผมปรับจนสุดเลยนะเนี่ย อือหือ นอนไม่หลับไปกี่วันเนี่ยดูครับ จะเห็นรอยครับรอยฟันมัน ขาดไปเลยฮะ ครับสำหรับผลงานวันนี้ก็ได้ปลาทั้งหมด สามแต้มนะครับผมได้สองแล้วก็ น้าฝนได้หนึ่ง
ได้หนึ่ง
ได้หนึ่งแต้มครับ เสียดายตัวสุดท้ายจริงๆครับที่มันที่มันขาดนะขาดช็อคครับช็อคผมเพิ่งต่อเมื่อวานนะครับต่อแล้วยังไม่ไม่ไม่โดนปลาเลย คือมันอม อมเหยื่อเข้าไปทั้งตัวครับก็เลยขาดช็อคสี่สิบปอนด์นะโยโซริ เดี๋ยวก็โอกาสหน้าจะกลับมาแก้มือใหม่ครับ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ